ไปครับ ดูครับเส้นทางขึ้นสวนยาหลวง นะครับด้านผาช้างน้อยไม่ค่อยมีรถใช้
อันนั้นบุกเบิก บุกเบิกทางไปสวนยาหลวง ก็มาไม่เป็นไรเป็นการทำทางให้ชาวบ้านผ่านด้วยเนาะ ข้างบนได้ไหม
เดินขึ้นไปจนถึงยอดแล้วไป
ข้างบนได้ปะ
ไปหมดแล้ว
แล้วเนี่ย
ไปเออเออ
เออเออ
ได้ได้วัดขนาดแล้ว เขาบอกว่าก็ขึ้นต้องขึ้นทางนี้ ขวาหน่อย เออไป
โอ้
ทางดีๆไม่ไปฮะ
โอ้
ขวาหน่อยขวาหน่อย
โอ้
อ่าไป มีคนเคาะไม้แจ้งเรียบร้อยไปทางนู้น
อืม
ไปทางนี้
ผู้ใดละของไม้แตกเรียบร้อย
หนุ่มแม่กาใจวายแล้วมั้งเนี่ยได้มุดช่องอุโมงค์อย่างเงี้ยสีเสือ
หลังคาโดนแบบมันสูงกว่า
ไม่มีคันนี้ไม่มี
แต่หนุ่มตาไก่ไม่วายใช่ไหม
ตอนนี้สบายมาก
สไตล์หนุ่มตาไก่เลย
แกชอบ
โอ้มันแค่ตรงนี้ก็เป็นโล่งละ
อะดรีนาลีนหลั่งไหล
โอ้
<laughs> ยิ้มยิ้ม
เออตรงนี้นี่มึงน่าเอาไปถ่ายคลิปสั้นๆลงเพจจังเลยว่าโอ้พากันไปไหนกันเนี่ย
เออเออนะ เออ
<laughs> ตายแล้ว
เออ ไปไหนกัน
อุโมงค์ต้นไม้ของจริงสระบุรีหลบไป
เออในโลกแล้วเนี่ย
ขวา เป็นไงแล้ว น้าอ้วนบอกว่าต้องได้ปั่นก่อน
ยังมัวแล้วอยู่
อืม เป็นไงล่ะคันนี้
คงไม่ค่อยมีใครขึ้นแหละ
กูยอม
ใช่
กูยอมจริงๆ
เพราะหลักๆถ้าเขาไปก็ไป
เออ
<laughs> มาด
ไป ฮักแต่เดเดไอ โอ้ กูมาเป็นบ้าอะไรกับไอ้ขนาดนี้สไตล์แนวแนวกูก็ไม่ใช่แบบนี้โอ้ย
ป้าดีเธอต้องตัดไหมไม่ตัดนะโอ้ยประตู
อุ้ย
ป้าไปเลยไปเลย ไม่มีใครมาถางทางเลย อ่ะไป
โอ้ย
กิ่งไม้กิ่งไม้
อืม
กลับตัวก็ไม่ได้
โอ้
ไปต่อไปก็ไป
ก็ไปไม่ถึง ป้าดีดู
โอ้
เออ
โอ้
โอ้
ย
หนุ่มไม่กล้าหัวใจวายแล้ว
โอ้
ไปได้ไปได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจะลงลงไปตัดกิ่งไม้ก่อน
ไม่มีอะไรมั้ง
มาแล้วครับ สุดยอด มาเลยมาเลย อย่าหาทำ จะถึงแล้ว
จะไปตรงมันจบบน
โอ้ย หอบ เรียกหอบปางตาย
เขาเอินว่าจะได้เป็นอย่าง
มันต้องได้มีอะดรีนาลีน
เออก็เหมือน
หลังนะนะว่านะ
ก็เหมือนเอางูมานวดเมื่อเช้าในข่าวไงกระตุ้นอะดรีนาลีนนี่ก็คือกันนี่ โอกแล้ว
เดินเหนื่อยจนต้องไอ อารมณ์บ่ออะไรนะ
อารมณ์ไปไอ้นั่นไหมพ่อจะขึ้นไปบ่อ
บ่อดอยบ่อ
เลยบ่ออะ
ขอน้ำหน่อย
แล้ว น้ำเอา อุ้ย
เดินเดินคอแห้งอ่ะ นี่แหละเส้นนี่แหละเสียแบงค์กลัว
อืม
ได้มาสมใจ
เออกลัวนะ เอาพ่อ
โอ้ย
เหมือนฟ้า
ไอ้แบงก์ก็มึงแต่งเป็นถังมึงก็ต้องมาทางแบบนี้เดี๋ยววะ
อืม แล้วอ้วนตัดระบบเตือนไอ้นี่ใช่ไหมเตือนเบลใช่ไหม
ไม่น่าจะตัดนะมันก็กระพริบ
เออนะ ไม่ต้องไปซีเรียสแค่ จี พี เอส ไม่มี
อืม
อ่าไป นู่นไงเห็นเนินมาแล้ว
อืม
ประมาณสี่โมงเย็นถึง
อืม
นี่เพิ่งบ่ายโมงเอง
อืม กูลังการตัดทิ้งแล้ววันนี้เอาแค่นี้แล้วก็
อืม เพลิงแล้ว
เออแล้ว จากไอ้
อ่ะ
ครับไปเราแล้วครับ
ได้ได้จ้ะ เจ้าเจ้า เป็นไรหรอก
อย่าลืมนะครับมุ้งกันยุง
อืม
<laughs> มีดคมๆเลื่อยมั่งก็ดีแล้วก็ฟิตร่างกายหน่อย
อืมอืม อืม
นี่ขนาดฟิตร่างกายยังหอบแหบๆ
อืม
บอกขึ้นสวนยาหลวงด้านพะเยา อย่าหาทำ
อืม
แต่มันหายากนะเนี่ยวิ่งในป่า
อืม
ฮัลโหลพี่นก
สี่โลของจริง สี่โลร้อย
อีโวอ้วนตะไคร้ที่สุดของที่สุด เออ
แต่งมาลุย
เออ
ลากไม้ซ้ายด้วยครับ เอาไปได้ ไปปุ๊บตันจุกดุกกิ่งไม้ขึ้นได้อยู่ รอยรถเหยียบไปเหมือนกัน
อืม มีรถผ่านนะดูหลักจุดเยอะ
มี มีมีรอยใหม่ๆเลย
อืม
ระวังไม้มันตีด้วยเบาๆเออ ระวังไม้ตีนะ ไป ขวา ขวาเยอะๆเบาๆเบาๆเบาๆได้ได้
โอ้โอ้อันนี้กิ่งใหญ่
ได้อยู่
โอเคหักซ้ายเลย มันจะดีดออกโอเค แม่คุณพระ ต้นฉบับสวนยาหลวง ทางดิบดีจริงๆ
โอ้ โอ้
กิ่งไม้ล้วนๆ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ อืม
ไปไหนแล้วหนุ่มแม่กา <laughs> ตัดไม้
ร้องไห้ไปละ
ร้องไห้ละ
หน้าเริ่มเริ่มเพิงอะ
ตรง อืมไม่มองไม่เห็นอะไรเลย สงสัยขากลับจะได้เพิงกลับทางนู้น
ไม่มันก็มีไอ้ทางสนามเหนืออยู่ไม่ใช่เหรอ
ทางดี อืมอืมอืม ทางนี้แหละจำได้อยู่เพื่อนแม่กาเขาเอาขึ้นอยู่
โอ้ก็เอารูปที่ลงส่งให้ดูแล้วก็เส้นนี้แหละ
ต้นไม้ อ่าอ่าใช่ เส้นนี้แหละ
ที่เป็นป่าลึกๆหน่อยอ่ะ
ใช่
ก็มันมีรอยล้อวิ่งอยู่อ่ะ
ใช่มีรถวิ่งอยู่ ไปเหยียบเหยียบได้เหยียบได้ ไป กวาด พาไปไหน กิ่งไม้ ใจรถเจ้าของรถไปอยู่ตะตุ่มแล้ว
อ้วนตักไก่ใจใหญ่กว่าปอด
ใช่แกน่ะได้ไงแต่ถ้าเอาคันส้มมาในใจไปอยู่ตะตุ่มเลย
คันต้มจอดแล้ว
ตะต้มคิดถูกและชิง ชิงหนีมาคันขาว
แอดมินเก๋
เอ็ดมินใจเสาะแล้วถ้าเจอทาง
เดี๋ยวรอหน่อยเนาะ
ซ้ายกิ่งไม้เด้อออกขวานี่ได้
สูงแต่แบบ
ออกบ่า
ขึ้นไม่ยอมขึ้น
อ่าแรงมันไม่พอ รอยเขามีเลื่อยตัด มีคนไปก่อนแล้วสบายเราไปได้แน่รอยใหม่ๆ
แอดมินที่นี่เมืองปงแหล้ว
อ่า อย่าหาทำ
ไซบอกว่าสิมีไฟงงมัน
สักไป
เออ
ไปเราแกล่ง นักสู้พันแกล่ง
มึงนี่รู้แกจริงๆแล้วนะมาบอกลูกไม่มาไม่งั้นเนี่ยเอาส้มมาอีกคันได้โอ้
ยอด กิ่งไผ่ยังอยู่บนกระจกเลย
ได้
ขวาหน่อยขวาหน่อย
ไม่ไกลนึกว่าไม่ได้
อ่าโอเค เขาตัดให้แล้วเลื่อยด้วย
เออจริงว่ะ
เลื่อยมือ
ขวามือใช่ไหม
อ่าใช่ ซ้ายหน่อยอ่าโอเค ไป ได้โอเค้
โอ
กิ่งไม้กิ่งไม้ มีฮึดฮึดฮัดฮัด
ฟุบ นั่นมันอะไรพักที่พักเหรอ
เชี่ยสุด
หรือว่าที่บอกว่าจะมีป้าย
มองหาป้ายเนี่ยไม่เจอสักป้าย
จำได้ไหมป้ายที่มันเป็นทุ่งนาเราจะต้องเลี้ยวขวาน่ะหมอไอ้เป็นป่าดงดิบอะที่เราเคยคุยกันถ้าเราเส้นจากบ้านสันเจริญอะ
อ่า อืม
ใช่เดี๋ยวคงเจอตรงนั้นแหละให้เดานะ
โอ้
ใกล้เคียงกันละว่าถ้าถึงตรงนั้นก็ได้ครึ่งทาง
ได้ครึ่งทาง
คือจำเก่งไง
ใช่ใช่ เดี๋ยวต้องก็ไปเจอเส้นเมน เสียอย่างเดียวคันนี้มันไม่มี จี พี เอส แบบ
อืม
แบบไอ้นี่ <coughs> อนาล็อก ข้อเสีย ไปเรื่อยๆครับกลางป่าดงดิบ
ฉันว่าแล้ว
ก็มาตามป้ายไง
ใช่ถูกแล้วนี่คือดีสุดของทางขึ้นทางนี้แล้ว
อืม เขาก็มาทางตามปากป้ายไปว่าอย่างเขา จอดอยู่นี่ไปเอาคันส้มกลับมายังได้เลย
นี
เดี๋ยวตัวอ้วน่ต้มกาแฟรอโอ้
<laughs>
ขับสองมาได้ไหมพี่
ได้ครับ
โอ้ ยาริสออโต้ก็มาได้อยู่
แอดชาร์จก็มาแล้ว
เออเออ มาเจสตี้ชิวๆ ตัวอ้วนมาขอนั่งมาด้วยนะให้ไอทิวแม่งสอนขับ
<laughs>
ออกสีดำเลยออกไปให้ขูดทั้งคันเลย
มาเจตี้ไปทำขับสี่
เออแพ้ขับสี่อูเดียก็เยอะ
<laughs>
ยางห้าแล้วแบบ โอ้ ก็ยังโล่งขึ้นอยู่
ลงเดี๋ยวก็จะไปเจอตรงนั้นแหละ
ตรงไหนฮะบอกอีกทีตรงไหน
ไอ้ก่อนจะยินดีต้อนรับสู่สวนยาหลวงไง
อ๋อ
จะมีทางแยกซ้ายอยู่
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
มันจะมีโซนป่าดงดิบอยู่ แล้วก็ไปกับหัวโล้นละ โอ
อ๋อ ขอโทษโอ้โอ้โอ้ย
้ย
ขอโทษ
ตรงนี้ได้ สี่โลแล้ว
ได้โลอีกรอบ
ได้ปั่นสมใจนะอ้วนแล้วเนี่ยมีโคลน
เออ
ไกลละไกลถึง
โอ้มันชันอยู่นะเนี่ย
สี่โลเรือ โลร้อย
ยอด ขอบคุณที่เอทีซะเน ไม่ถูกใจ ยาน จากอายเป็น
ที่เห็นลุยปลูดป่านี่ก็สวนยาหลวงแล้ว
เออ
หลวงไหนไม่รู้แล้วตอนนี้ โผล่อีกทีอ้าวสปปลาว
เฮ้ย
เสียงบีดกรีดเข้าข้างหัวใจอีนี่นี่
ได้ยินไหมเอาเลย
เอาเลย เป็นไงล่ะ สุดยอด หาแต่ตอนเข้าไปเคลียร์สวนขิงชาวบ้าน
อ้วนสุดยอดละ
เดี๋ยวจัดเลยครับเมาเลยครับจัดจัดเลยครับ
จัดครับจัด
มีคลื่น
เนี่ยเอามา ดึงอีกแล้วครับ ไม่รอดนะครับ
ขอถอยนิดนึงสองเมตร
ถอยไม่ได้บอกให้เดินหน้า
ถอยถอยถอย
ไปนะวัน <laughs> ตามเข้าไป
หมอจะไปไกล
<laughs> เดี๋ยวต้องมาลากลากข้างหลังเนี่ย
ไปไกลหมอ
นะนะอ้วมน้ำจะดันแล้วนะ
ปลอดภัยกว่าไม่เป็นไรได้
เอาเหรอ
ได้ได้ได้เขาเก็บกิ่งไม้ไปละ
อ๋อ
นะอ้วนออกซ้าย
นี่ออกไม่ทัน
อ่า
เออโอเคได้
ไปได้ได้ มันลุยป่าถ้าหยอดอย่างเงี้ยเนาะแรงทอร์กมาในแรงต่ำนี่มันมันได้เปรียบสำคัญมาก
อืม สำคัญมาก ถ้าไม่มีคือ เอ้
อุ้ย
ย
หมอผมมาเป็นที่ระบายลม้
เอ ย
ต้นไม้ซะเด้อ
พอดีซะด้วย
โอ้คือพอดีโตขนาด
เออโอ้ย
เฮ้ย นี่ฮะ ล้อหลังแตะต้นไม้หักได้เลยใช่ใช่
พอดีพอดีจริง
สุดอะ <laughs> ตรงไปกัน
เอาเอาทุกอย่างเลยจริงๆหมดแม็ก สูงมาสอบอย่างกูกูเดินมาหลายปีก็ต้องมาสอบกูกูเมื่อย
<laughs> ตรงไปกัน
โอ้นี่ก็พอดีอีก
เอาดีตัวขนาด <laughs> ซ้ายได้ซ้ายได้ เอ้ย
อืม
ตรงไปกัน รถวิ่งอยู่แต่เรื่อยๆอยู่นะจะบอกว่าไม่ใช่ว่า
ก็เล่นเอามันอยู่ก็สนุกอ่ะ
เออ ก็สนุกเลยแหละ
คือมันไม่ได้มาแนวล่องแนวอะไรแต่มันเป็นอะไรที่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
เออ adventure ใช่
เนี่ยที่จะป่าเลยไง
เออแบบป่าจริงๆมันไม่ได้ว่าล่องหินลอยอะไรแต่ว่ามันป่าแบบบีบคั้นน่ะ
บาดิบ อืม ใช่
แต่เนินก็ชันอยู่นะแต่ละเนินก็เอ้ยเอาเรื่อง
ควันท่วมเลยนะอ้วน
<laughs> หาตรงที่ว่ามุกนี้อย่างนี้แกอย่างนี้แกรู้สึก
ได้ใช้อุป
อืม
เออ
แล้วได้ใช้อุปกรณ์ด้วยโอ้ย
ใช่แล้วยิ่งได้
สมค่าสมค่ากูมาอะไรเงี้ย
แล้วได้ช่วยคนอะสมค่าอุปกรณ์ที่แกจ่ายซื้อมาน่ะเออ
ส่วนพรุ่งนี้อ่างค้างเนี่ยแกกระซิบบอกที่ตอนเช้าว่าผมชีฟ้ากับไปด้วยนะครับ
เออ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 
ขอบคุณมากครับครับเอาเลยครับเต็มที่ครับ
โอ้ยฤดูฝนเนี่ยสามวันสี่วันแล้วนะอ้วน
โอ้ครับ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 อะไรครับ
วันเพิ่มขึ้นเรื่อย
เพิ่มวันแล้วครับครับ ก็สนุกดีนะ
สนุกชอบ คุ้มค่ามาม่าไปถึงไหน โอ้อันนี้ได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 ้ น่าจะได้นะ ต้องเร่งส่งเอา ไอเราสบายแต่อย่าเพิ่งไปไกล
ไอเรายังไงก็ได้ ครับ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 
จะติดล่างไม้แล้วครับ
ต่อซีโร่
ต้อง zero ใช่ครับ
จะไขแล้ว ขับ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 มาเดียว จะเล็งหน่อยโอ้ย
นี่คนสั่งคันเร่งมาแล้วเอ้ย้
โอ ยจะเล็ง
แกจะต้อง
ไปตรงนี้นิดเดียวอีกสักห้าเมตรแล้วรอหน่อย
ๆ
โอ้โห ขึ้นได้
ได้
ได้
ไปไป
ควันท่วมเลย
ไป
สักบาท
ก็ว่าอยู่
ไม่ใช่ไม่เอานะเอ้ย้
เฮ ย
จัดเลยจัดเลย
บอ ไม่เอา
มามึงก็มาขัดข่าวนี่แหละ
เออถ้ามากันข่าวมา
เดี๋ยวจะไปจอดรถ
เดินเดินหน้าไปเลยครับกำลังเร่งอยู่
โอเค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 
เราต้องไปไกลๆข้าง
โอเคโอเค
มันหยุดไม่ได้เลย
ไม่ได้
คือขาดส่งไม่ได้อ่ะ
ใช่
ส่งส่งส่งแบบเรียก
ไม่เติมคือจบ
อืม
อันนี้จะเติมเมื่อไหร่ก็ได้นะไม่เติมไม่ได้
ใช่
โอ้ย
บ้า
นี่ลงแล้ว
ป่าดงดิบของแท้ละไอ้อะป้ายหมอมันอยู่ตรงไหนป้าย
ยังไม่เจอสักป้ายเลยเนี่ย
เดี๋ยวสักไปเลย
เอาแล้ว
แต่เราพุ่งไปหาไอ้สวย
ขวาขวาขวาเนี่ย
ขวาเหรอ
ตามตูดได้ยังครับ
มาได้เลยนะอ้วนมาได้เลยครับ ระวังอ่าตอไม้สั้นๆด้านขวา
ครับผม
ครับ ซี เอ แล้วเหรอ ซอฟต์แวร์ด้วยเหมือนมันเวอร์ชันมันดีขึ้นนะ
อืมอืม เปลี่ยนเร็วเลย
เพราะอย่างกล้อง multi อาราของของมึงอะเวอร์ใหม่นะ ของไอ้ปลาตกกับเวอร์แรกเบอร์ไปแล้ว
อืม ใช่
คือ resolution สู้ไม่ได้
ใช่ ทำเวลาละถนนดี มีถนนดีแล้วแล้วนะฮะ
อืม
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
บอกว่าดีแล้วนะฮะแป๊บเดียวครับ
อืมไม่เป็นไรครับลูก
ได้ได้
ลูกไปเลยครับครับครับนี่ไปเลยครับ
เอาแล้ว
เอาละครับครับครับต้องไปเอาออกไหมครับ
พอ กิ่งไม้พอ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย